ไปแล้ว
ลำได้อีหลีบ่เดี๋ยวนี้ลำได้อีหลีบ่
ฮะโอ้พ่อ
พระเอกเข็มลำได้อีหลีบ่
หยัง
เหลือบาได้มาผมไม่นี่แล้ว
ได้ซ้ำนั่น
หันมาฟังก่อนค่อย
เอา
ได้ซ้ำนั่น
อีหลีได้ซ้ำนี่
อย่าว่าต่อ
หันมาฟังก่อนค่อยกะมลชัยหน่อยสิได้ปา
นี่
คลิปผมถึงเวลาอวสานแล้วพี่น้องที่ขอร้องแม่นสั่งแฟน
เนี่ย
ข้างแม่
ฝากแฟนฟังทุกเกตแควน
คืนนี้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  ได้ได้ได้เยอะ
ฝากคนฟังทุกเวทแควนเข้ามาเบิ่ง
หลาย
หลาย
ได้ได้ได้
ๆช่วยกดแชร์ออกช่วยกดแชร์ออกไปกดติดตามแน่เด้อท่าน
นี่
ผิดผิดซอย
ฝากผลงานแน่เด้อเจ้า
หมองนี่หลง
ฝากผลงานแน่เด้อท่านมาผลงาน
คิดได้คิดได้ตอนนี้ ตอนนี้คิด ผลงาน
ฝากผลงานแน่เด้อท่าน ถึงแม้นเสียงบ่หวาน
เออ
โอ้ย
มันบ่มา
ฝากผลงานน้องใหม่ผมนี่เข็มกับมนชัยว่าไป
แน่เด้อท่านฝากผลงานดอนน้องใหม่ผมนี่เข็มกับมนชัยถ่ายยูทูบฝากพี่น้อง ถ่ายยูทูบฝากพี่น้องดอกเมืองนอกดอกทั่วแดน
เออเออแม่นแม่นได้ได้
พี่น้องทุกเขตแคว้น
เขตแคว้นอีกแล้ว
มาอีกแล้วมันเก่าอีกแล้ว
มันซ่อนข้าง
โอ้โอ้
ซ่อนข้างเลย
โอ้ยคลิปนี้มีซอครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
เอาหรอเอาแล้วพลาดเลยที
เอายิงแน่เว้ย
เฮ้ยมันครบเลยที่
มันบ่ทันได้อีแหม่
บ่ทันได้ยังผมลำผมก็ขึ้นก่อนยากขึ้นยัง
หัวหมองไหนบ่ได้พ่อสิบอกดอก
นั่นว่าคือมาลำเอาสั่น
ลำทำนองอุบลเวอร์ชันสู่ชีวิตครับพี่น้องครับ
เอาสักตัว
ใช่ไหมเข็ม
หัวนี่บาท
บ่ได้
เอาเอฟเฟกต์มันบาท
ลำทำนองอุบลแค่มีก่อนก็ยากเลยนะอันนี้ลำโดนสดครับพี่น้อง
ของหลาบ่เกี่ยว
เนี่ย
ลิขสิทธิ์เอฟเฟกต์
นี่ก็สิเอฟเฟกต์มานะงงงงงงกมลชัยงง
เอฟเฟกต์อีหยังของมัน
เอฟเฟกต์หัวเราะ
ภาษาเจียงว่าเฮ็ดจังได๋มันก็หัวแนมหนานที่กับหัวแนมหนาน
จังได๋
น่ะเห็นบ่
โอ้ขนาดเป็นตะโคหัวเนาะ
แนมหนานที่กับหัว
เอาตั้งใจตั้งใจเจ็บบ่ต้องหัวควนเพิ่นเอา
แค่อันแสดงเป็นอันอีหยังก็
คนใบ
อีหยังก็อีหยังก็แล้วว่าอีหยังก็
จำปา เจ้าต้นหมา
มีใบแหม
เออ
แต่มีใบที่มันกับหัวเออเหรอเอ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 อ
เออพ่อเล่าพ่อแล้วคนใบเล่าอุบลไปเลย
ลำอุบลเออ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 เฮ้ยว่าลำไง
ลำไง
เออลำอุบล
เอายังหัวเนาะ มันเอายังหัว
ตายกู
พ่อแปลได้บ่
บ่
แปลให้ฟังเนี่ย
หน้าตาอะไร
แปลก็บอกว่าอัน สวัสดีพี่น้อง
เออ
เข้ามาเบิ่งช่องยูทูบของอัน
ทุกๆคน
ทุกๆคน
เออ เออ เออ
วันที่ 23 เด้อ เปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เออ
อันงัวหาโตเด้อ
โอ้ อันเออ เออ นี่งัวหาโต
เออ งัวหาโต อ๋อ งัวหาโตเด้อพี่น้อง
เออ
สร้อยทองอีกสองเส้น มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอีกสี่ โอ้ ห้าคัน
โอ้
เออ อันว่าโอ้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 นั่นล่ะ มองหันล่ะ
บ่ บ่หันบ่ได้ว่าจังซี่
เอ้า
อันแอะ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 นี่มันหยัง โอ้ รถแห่ รถแห่
เป็นแห่
มีฮอดรถแห่
น่ะ ฟังออก
เออ
มีรถแห่บ่
ออกตัวเนาะ
เออ มีรถแห่เด้อพี่น้อง
อันแอะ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 นี่คือ
มีรถแห่เด้อพี่น้อง เทิงนักร้องดอกสี่คนแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
เออ เสียงดังอยู่จนเจอ
เนี่ย เนี่ย หม่องอันโอ้โอ้นี่
โอ้ย
โอ้โอ้นี่เต้ยเสด็จแบนแม่นบ่
เดี๋ยวบ่ มันเป็นคำสอยหมอลำซื่อๆ
แม่นบ่
คิด
ว่ามันอันโอ้โอ้นี่ว่ามันอัน
อันลูกคอแม่น
อ๋อติ
พอสลาดเป็นผ้าเฮ็ดไว้
ว่ามันเต้ยเสด็จแบน
เอาละพอละไป เมื่อยแล้วเด้เนี่ย บ่น่าเอิ้นมันมาถ่ายนำเลยบ่ เอิ้นมาถ่ายนำหมดแล้ว ยังบ่เฮ็ดคอนเทนต์ให้มันนำอยู่แหม
เอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้ครับผม โปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับ ความเคลื่อนไหวที่บ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณครับ
อันนี้